สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะจะพามา cardio นะคะที่ไม่กระโดดเลยแล้วก็จะมีทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ระหว่างท่าเราจะพักกัน สิบห้า วินาที แล้วก็ระหว่างรอบคือ หนึ่ง นาทีค่ะ สาม รอบเท่านั้นเองค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีไม่เกินนี้แน่นอนค่ะ ก็เรามาเริ่มกันที่ warm up เลยนะคะ เราจะเหวี่ยงแขนนะคะ สลับกันด้านหน้านะคะ สิบ ครั้งนะคะ ข้างบนข้างล่างนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นหมุนไปข้างหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นนะคะ ดึงเข่ามาที่หน้าท้องนะคะ บีบนะคะ ทำยี่สิบครั้งนะคะ ข้างละสิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เข้าไปที่ท่าแรกนะคะ เวลาที่ทำท่าแรกเนี่ย เราจะอยู่ที่ท่าสควอตเลย เราจะเตะเท้าส้นเท้าขึ้นนะคะ มาที่ก้น หนึ่ง สอง นะคะ สควอตลงน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้า แล้วก็เขย่งขึ้นหายใจออกนะคะ ดันขึ้นด้วยส้นเท้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับ แบบนี้นะคะ เขย่งหายใจออก พยายามให้หลังตรงเสมอนะคะ หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรง แล้วก็ พยายามไปใน ระยะเวลาหรือว่าความเร็วที่ตัวเองสามารถจริงๆค่ะ เราจะมาเริ่มกันอีกนะคะ ใน สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ย่อลงนะคะ เขย่งนะคะ ยืดขึ้นเตะ ทีละข้าง หายใจออก หนึ่ง สอง ย่อลง หายใจออกนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะมา นอนลงกับพื้นนะคะ แล้วก็ ยืดมือออกไป ยืดขาขึ้นพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาที่ท่า downward dog ค่ะ โอเค พยายามมองไปที่ข้างหน้านะคะ หายใจออก ตอนที่ยกก้นขึ้น ถ้าใครไม่ไหวนะคะดันขึ้นเวลาวางเข่าไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วค่อยยกเข่าขึ้น ไปในท่า downward dog ค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะมาอยู่ในที่ท่าแพลงก์ เริ่มจากแพลงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเดินไปที่มือ หมุน ปลายนิ้วเข้าหากันแล้วก็ ย่อลงแบบนี้ค่ะเดินมือออกไป ท่าแพลงนะคะ เดินมือกลับมา หมุนนิ้วชี้นิ้วนิ้วกลางเข้าหากันแล้วก็ <coughs> ย่อแขนลงนะคะ หายใจออก โอเคท่าต่อไปนะคะเหงื่อมาแล้วนะคะสควอตนะคะ แล้วก็ เอาศอกกับศอกศอกกับหัวเข่าทิ่มหากันนะคะมือวางที่หลังใบหูสควอตแล้วก็ ไปค่ะ หายใจออก ตอนที่ตีเข่าขึ้นมานะคะ โอเค ถ้าเราไป pop squat นะคะ เราจะ ก้าว แตะนะคะก้าวเข้าก้าวออก แตะพื้นนะคะหายใจออกตอนที่แตะ พยายามไม่ให้หลังงอนะคะเปิดอกอยู่เสมอ หายใจออกตอนที่แตะพื้นค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่ตัวเองสามารถ จะกระโดดก็ได้นะคะอันนี้จะโอเคหมดเลยแต่ว่าห้ามทิ้งกันไปไหนนะคะ โอเค พักระหว่างเซตค่ะ ท่าแรกนะคะ เตะหนึ่ง สอง สควอตย่อลงเขย่งนะคะ ท่าที่สอง นอนลงกับพื้น แล้วก็ยกมือยกขาขึ้นหลังจากนั้นเดิน ไม่ใช่เดินสิยกก้นขึ้นเป็น downward dog นะคะ ท่าที่สาม อะไรนะจำได้ไหม plank เดินมือมาที่เท้าเอามือวางท่าแบบนี้นะคะก่อนที่จะดัน ก็คือจะดันเหมือนแบบศอกออกมันจะได้ต้นแขน ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวท่านี้นะคะให้วางเข่าลง เดี๋ยวจะทำสาธิตในเซตด้วย แล้วก็สควอตสลับข้างนะคะแล้วก็ท่าสุดท้ายแบบเมื่อกี้เลยแตะเก้าแตะนะคะ เวลาพักมันน้อยเหลือเกิน สองหนึ่ง มาค่ะเตะกันนะคะ ให้เยง ลงส้นเท้าเยอะๆนะคะ เข่าเปิดออกชี้ไปที่ปลายเท้าเสมอเลย โอเค นอนลงกับพื้นนะคะ ชูแขนออกยกขึ้น หลังจากนั้น วิดพื้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ยกก้นขึ้นกับฟ้าเลยค่ะ ไป ยืดแขนไปข้างหน้ายกเท้ากับมือพร้อมกันนะคะ ดันก้นขึ้น downward dog หายใจออก หายใจออกตอนยกแขนและขาขึ้น โอเค มาที่ท่าแพลงค์นะคะ แล้วก็เดินมือ เข้ามาหาเท้าอย่างนี้ใช่ไหมหันนิ้วเข้าหากัน งอเข่าลงแบบนี้ได้นะคะ ยกเท้าขึ้น เดี๋ยวไปที่ท่าแพลงค์เหมือนเดิมเริ่มแล้วนะคะ ใครไม่ไหวแล้ว วางเข่าลงนะคะ แล้วก็วิดพื้นลงได้เลย แล้วก็วางเดินมือเข้าไปนะคะไปแพลงแป๊บนึงวางเข่าลงเดินมือกลับมา เอานิ้ว หันหากันนะคะ โอเค ต่อไป สควอตนะคะวางมือที่ปลายหู แล้วก็ เข่าหาศอกหายใจออก สอง หนึ่ง ไปค่ะ หายใจออกตอนนั้นตัวขึ้นนะคะ โอเค เก้า แตะ เก้าชิดเก้าออกแตะ เวลาที่โน้มลงนะคะ สังเกตนะคะให้ตัวลงโน้มอย่างนี้นะคะไม่เอาแบบนี้เนาะ ไปค่ะ ย่อลงหน่อยนะคะให้มือแตะ แตะพื้นให้ได้ โอเค พักระหว่างเซต เยี่ยมมากนะคะ เซตสุดท้ายแล้ว ห้ามหนีไปไหนนะคะ อยู่กับเจสก่อน ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหนื่อยง่ายมากเลย
Three, two, one.
สงสัยต้องทำคลิปบ่อยๆแล้ว เป็นสควอตนะคะ เขย่ง ดันขึ้น เตะหนึ่งสองสลับกันไปอย่างนี้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะมาก ไม่ค่อยเหนื่อยชิวๆเหงื่อคงไม่ออกแต่ไม่ใช่เลยค่ะจริงๆสอง หนึ่ง มาค่ะสควอตเขย่งนะคะดันขึ้นเตะหนึ่งสองสควอตเขย่งหายใจออกหายใจออกหายใจออก เข่าห้ามบิดเข้านะคะ ให้เข่า ชี้ไปที่ปลายเท้าเสมอ ดันขึ้นด้วยส้นเท้าเกร็งหน้าท้องตลอดเช่นกัน อกเปิดนะคะสังเกตจะทำนะคะ ตัวไม่งอนะคะ บีบหลังไว้เสมอเกร็งหน้าท้องเยอะๆ เกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าท้องนะคะ หนึ่งโอเค กงสควอตครั้งหนึ่งนะคะ ลงมาที่พื้นเลย Downward dog นะคะ ลงมา ที่พื้น ไปค่ะยกมือยกขาขึ้น หายใจออกตอนยกก้นนะคะ หายใจออกตอนยกขา แล้วก็แขนขึ้นค่ะ
Three, two, one.
เหนื่อยเหลือเกินนะคะท่านี้ แอบดูเวลาเล็กน้อย ห้าวิ โอเค สองหนึ่ง ห้า ต่อไปเริ่มที่ plank นะคะแล้วก็เดินมือมาหาที่เท้าใครไม่ไหวนะคะ plank ใช่ไหมคะ วางเข่าลง เดินมือกลับเข้ามา เริ่มนะคะไปค่ะ แล้วก็วิดพื้นแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวนะคะก็เดินมือออกไป ถ้าใครไหวนะคะ ยกขึ้นแบบเจสเลย งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ ตอนนี้ทำ pike push up เกร็งท้องเยอะๆ push up plank full plank นะคะ มือกลับมา หันนิ้วเข้าหากัน push up ขอวางเข่าบ้างนะคะเดินมือออกไป plank นิดนึงเดินมือกลับมาเร็วๆเร็ว push up โอเค ท่านี้โหดมาก ต่อไป สควอชใช่ไหมคะ แล้วก็ เข่าแตะศอกเหมือนเดิมเลย สอง หนึ่ง ไปค่ะสควอชนะคะ หายใจออก ออกนะคะเข้า ออก เข้า ออก สอง หนึ่ง โอเค ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เก้า แตะ เก้า แตะ ไปค่ะ ใครจะกระโดดก็ได้นะคะ ถ้ากระโดดไหวมากับเจสเลย สุดท้ายแล้วมาสามสิบวิ มาค่ะเจสหน่อยมา กระโดดมา อ่ะไปเร็วๆเลยค่ะ ยี่สิบวิ ยี่สิบเอ็ด อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด สิบแล้ว หก ห้า สี่ สาม โอเค Oh my god เหนื่อยมาก เมื่อกี้ใครกระโดดกับเจสบ้าง พูดไม่ออกค่ะ โอเค ขอ เป็นชายโพสก่อนอย่างอื่นเลยแล้วกันนะคะ ขอพักหายใจแป๊บนึง วางเท้าชิดกัน เปิดขาออกยื่นมือไปข้างหน้านะคะ วางหน้าผากลงกับพื้น ถ้าเกิดใครหายใจไม่ไหวนะคะอยู่ที่ท่า ออโฟก่อนก็ได้นะคะ หรือว่า วางศอกลง ใช้ได้เลยนะคะ โอเค มันก็ลนยื่นมือไปด้านหน้านะคะ จะรีแลกซ์แป๊บนึง โอเคหลังจากนั้นนะคะ กลับมาถ้า เรายืนกันมาเยอะนะคะใช้แขนกันมาเยอะขอพักนิดนึง นั่งขัดสมาธินะคะ เอามือไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ ยืดตัวขึ้นหลังจากนั้นนะคะเอามือด้านขวามือยกขึ้นนะคะวางไว้ด้านหลัง เอามือข้างซ้ายนะคะ ขัดกับเข่าด้านขวาไว้ ยืดตัวขึ้น แล้วก็ค่อยๆดัน เพื่อที่จะบิดตัวไปด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดใครไหวนะคะมองผ่านหัวไหล่ไปเลย โอเคค่ะเปลี่ยนข้าง ยื่นมือขึ้นนะคะ มือข้างหนึ่งไว้เข่าที่ด้านซ้ายมืออีกข้างหนึ่งวางข้างหลัง หน้าอกยืดนะคะ ลำตัวยาว หายใจเข้าออกลึกๆ โอเคค่ะหลังจากนั้นประสานมือนะคะ ยืดเหยียดไปด้านหน้านะคะเรามายืดหลังกันนิดนึง ยืดไปไกลๆเลย หลังจากนั้นชี้มือขึ้นฟ้านะคะ ยืดให้ตัวยาวๆเลยนะคะ เอนไปด้านขวามองไปด้านซ้าย หายใจเข้ากลับมาที่ตรงกลางนะคะ หายใจออกเอียงไปด้านซ้ายมองไปด้านขวา โอเค หลังจากนั้นนะคะ เอาเท้ามองข้างหน้าแบบเจสเลย เอามือวางข้างหน้านะคะ ค่อยๆยกก้นขึ้นนี่อยู่ข้างล่างอยู่นะคะ ก็ค่อยๆม้วนตัวขึ้นมาค่ะ ช้าๆ จากนั้นวาดแขนขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก ครั้งนึงนะคะ เข้า ออก หลังจากนั้นเรามายืดหน้าแขนกันนิดนึงนะคะ กดไหล่ลงนะคะ เอามือนี้ดันข้อศอกเข้าหาตัว ยืดอกขึ้น โอเคค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ โอเค วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันใครเหงื่อหยดติ่งแบบเจสบ้าง ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมแต่ว่าแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากออกได้เต็มที่เต็มที่นะคะ เปิดแอร์เล่นค่ะ เหงื่อไม่ออกดีที่สุด เพราะว่าเหงื่อออกแล้วจะยิ่งไม่มีแรงค่ะ เหงื่อไม่ได้เกี่ยวกับการ burn ไขมันเลยนะคะ เหงื่อแค่เหมือนรูขุมขนแล้วก็ร่างกายเรา ต้องการจะขับความร้อนเท่านั้นเองค่ะ ก็ยังไงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เล่นตามจนจบเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ